ห้าราศีดวงการเงินฟ้าเปิดทางดวงดีในเดือนพฤษภาคมนี้ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีดวงการเงินฟ้าเปิดประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ใครที่กำลังรอคอยข่าวดีเรื่องเงินทองโอกาสดีๆในการลงทุนหรือแม้แต่โชคลาภแบบไม่คาดฝันได้แก่ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมชาวราศีกรกฎเตรียมตัวรับทรัพย์แบบจัดเต็มดวงการเงินของคุณสดใสเป็นพิเศษมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตหรือแม้แต่ช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีการขยายตัวที่ดีมีกำไรน่าพอสนใจส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ได้รับโบนัสหรือรางวัลพิเศษ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนชาวราศีสิงห์เดือนนี้เป็นเดือนแห่งโชคลาภของชาวราศีนี้มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากการเสี่ยงดวงหรืออาจมีคนนำโอกาสทางการเงินที่น่าสนใจมาให้ถึงมือใครที่กำลังมองหาการลงทุนใหม่ๆลองศึกษาข้อมูลให้ดีอาจเจอช่องทางที่สร้างผลตอบแทนงดงาม ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมชาวราศีกันดวงการเงินของชาวราศีนี้เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสปลดหนี้หรือได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ใครที่เคยติดขัดเรื่องเงินทองจะเริ่มมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆอีกด้วย ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมชาวราศีธนูโดดเด่นในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจและการลงทุนมีเสน่ห์ในการเจรจาต่อรองทำให้ได้รับผลประโยชน์ทางการเงินที่น่าพอใจใครที่กำลังมองหาหุ้นส่วนหรือต้องการขยายกิจการเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้น ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม ชาวราศีกุมดวงการเงินมาจากการลงแรงและหยาดเหงื่อแต่ผลตอบแทนจะคุ้มค่าเหนื่อยอย่างแน่นอนมีโอกาสได้รับค่าตอบแทนที่สูงขึ้นหรือได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่สร้างรายได้งามนอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากความสามารถของตนเองอีกด้วยคำแนะนำเสริมดวงเพิ่มความปังทำบุญง่ายๆได้ทุกราศี หนึ่ง ทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนมูลนิธิต่างๆหรือโรงเรียนที่ขาดแคลนเป็นการเสริมดวงด้านการเงินให้ไหลมาเทมา สอง ถวายสังฆทาน ถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์เป็นการเสริมบุญบารมี และเปิดทางโชคลาภ สาม ปล่อยปลา การปล่อยชีวิตสัตว์เป็นการเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่น ปลดปล่อยเคราะห์โศกโรคภัย สี่ สวดมนต์และแผ่เมตตา การทำจิตใจให้สงบและแผ่เมตตาจิตจะช่วยเสริมพลังบวกและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ห้า รักษาศีล การรักษาศีลเป็นการสร้างบุญกุศลและเป็นเกราะป้องกันภัยอันตรายต่างๆ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ